โอ๊ย โอ๊ย
คุณ เข็มตำเหรอ
ไม่เป็นไรนิดเดียวเอง
นี่ครับ คุณ เดี๋ยวผมช่วย คุณอยู่เฉยๆเลย นั่งก่อนครับ โอเค
จริงๆ จริงๆฉันทำเองก็ได้นะมันนิดเดียวเองอะ
วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมครับ
ก็ไม่นะปกติอะ
ที่บอกไม่เหนื่อยเนี่ย แสดงว่าคุณต้องรักงานนี้จริงๆแหละ
ตอนนี้ เธอไม่ไปกินข้าวกับทีมเหรอ
ผมเป็นห่วงคนไม่มีข้าวกินนะครับ ข้าวผัดอกไก่ใส่กิมจิแบบไม่เผ็ดแล้วก็มีไข่ออนเซ็นรสไม่จัดจนเกินไป
เธอรู้ได้ไงว่าฉันชอบแบบเนี้ย
ผมเก่งไง
อ่า นี่เธอทำอะไรอะ
ก็ กินข้าวไงครับ
เฮ้ยออกไปกินข้างนอกฉันไม่ชอบกินข้าวกับคนอื่นเธอออกไปก่อนได้ปะ
ข้างนอกเขาก็ไปกันหมดแล้ว กินข้าวคนเดียวนี่เหงาตายเลยนะครับ
ไม่อะฉันไม่เหงา ฉันชอบอยู่คนเดียว
ไม่จริงอ่ะ คุณขี้เหงาจะตายไป เดี๋ยวผมอยู่เป็นเพื่อน คุณจะได้ไม่ต้องพูดคนเดียวไง มีอะไรเนี่ย ก็เล่าให้ผมฟังได้นะครับ อ่ะ งั้นถ้าคุณไม่เล่าเนี่ย เดี๋ยวผมสัมภาษณ์คุณเองก็ได้ ทำไม คุณยังไม่แต่งงาน
ออกไปออกไปเลยออกไปออกไป
โอ้ยคุณ เดี๋ยว
มีคนคนหนึ่งเขาแอบใส่ใจ ให้ไปเป็นพิเศษ ไม่ต้องถามถึงเหตุ และผลที่มันมีด้วย